แล้วนะ มาเล่นน้ำค่ะ
ที่ไหนคะ
บางสะพาน
โอเค
แบงสะพานบ๊อบนี่
you happy ไหม โอเค
น้ำน้ำวันนี้น้ำใสไหลกระเซ็นไม่เห็นตัวปลา
อืม ทะเลไม่เคยหลับไหล
อันนี้นะคะ
ชะน้อยจึงตื่น
อันนั้นจอนจอนอยู่ไหนอะ จอน
Take video you where you are ค่ะ ไปไหน
นี่สิ ไปไหนฝรั่ง
ฮิปโป
โอ โอเคเนาะ
โอเค
เดี๋ยวนะเช็ดหัวอีกเดี๋ยวก่อนนะคะคนที่กลัวร้อนมากค่ะ ดูนางมาสิคะนางอู้อู้นางมากับหมวกแล้วก็หน้ากากนะคะ แบบกลัวฝ้าแดกอะ
อืม
ดิฉันไม่กลัวนะคะเพราะว่าดิฉันดำดีสีไม่ตก
อ่าอ่าอ่า สี่สี่สี่สิบกว่าแล้วค่ะกลัวดำกลัวดำมากเลยค่ะ
ดำสกปรก
อืมเล่นได้นานค่ะแบบนี้เล่นได้นานค่ะ
ดิฉันไม่อายนะคะ เพราะว่า
ถ่ายอะไร
ดิฉันดำค่ะ แต่ดิฉันก็ภูมิใจในความดำของตัวเอง
รักษากล้องเท่าชีวิต
รักษากล้องเราชีวิต ทุกคนมีความสุข happy last day นะคะ
พลาสติกลอยไปนู่น เลย
last day tomorrow we go back
เอ อพรุ่งนี้กลับบ้านนะคะ
home พรุ่งนี้กลับบ้านนะคะ
ค่ะ เดือนสิบมาใหม่นะคะ
มันจะมาใหม่
October baby เนาะ
สองสาวนี่จะมาด้วยกันใหม่
อื
สองสาวสองลาวสองสองแก่
ม อืม นี่
มาด้วยกันเลย
เนี่ย เนี่ย
เขามีนมโชว์ด้วยกูมีปะวะ พยายามมองนะคะไม่มีนมค่ะ เอาไว้โชว์ผัวคนเดียว
นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะ
ขาวขาวสวยหมวยอึมนะคะ
คลิปนี้ก็เคย
เดี๋ยวขอเช็ดหัวขอเช็ดมือก่อนจะปิดกล้อง ชอบชอบคนไหนนะคะกด
อืม อันนี้นะคะ อันนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
อันนี้นะคะ บะล่ำบะเหลือนะเจ้า
จะปิดใครจะปิดกล้องให้เนี่ย ฮัลโหล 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 Yeah.
มองไม่เห็น